ทุกคนวันนี้นะฮะเราจับปลาจากโคลนมาได้นะครับวันนี้มีปลาติดโคลนเต็มไปหมดเลยทุกคนอ่าฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวเราจับปลาพวกนี้มาล้าง กี้เราลงจับปลาที่โคลนก็ได้นะวันนี้เดี๋ยวเราว่า เอาปลาพวกนี้ ไปล้างทำความสะอาดนะฮะ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันเป็นหน้าตากันยังไง โอ้โห นี่ปลาอะไรก็ไม่รู้ทุกคนเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมองไม่ออกเลยว่าเป็นปลาอะไร เดี๋ยวเราจะมา จับมันมาล้างน้ำ จุ่มน้ำไปเลยนะทุกคน เห็นไหม นี่ตัวสุดท้าย โอ้โห สุดยอด ความเลอะเลย นี่ เดี๋ยวเรามาล้างนี่นะ ตัวแรกเลย นี่ตัวนี้ โอ้โห โอ้โห โคลนติด เต็มเลย อือหือ ไม่ออก นี่ หนึ่งตัว ตัวที่สอง อืม ว้า โอ้ ล้างยากเหมือนกันนะ ขี้โคลน นี่ ติดโคลนมึงหมดตมหมดขี้โคลน โอ้นี่ตัวที่สอง นี่ตัวหนึ่ง นี่สวยไหมล่ะ ยังไงทุกคน อ่าเสร็จแล้ว นี่ตัว ว้าว นี่ตัวหนึ่ง Yeah วู้ วู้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  อือว้า นี่อีกตัวหนึ่ง มันเป็นโคลนดินเหนียว ล้างยากมากเลย โอ้ ติดเหนียวเลย ติดเหนียวเลย นี่ ตัว ปลาดาวปลาดาว ปลาดาวปลาดาว เย้ ปลาดาวปลาดาว เชี่ย โอ้โห สวยไหม นี่ ล้างยังไม่สะอาดนะเดี๋ยวค่อยล้างอีกทีนึงแล้วกัน อ้าวปลาดา ปะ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 ปลานั้นหายากนะครับ ต้องลำบากออกเรือไป นี่เต่านี่ต่อเต่าหลังตุง ต่อเต่าหลังตุง นี่หลังมันตุงเลยเต่าเขาว่าเดินช้านะฮะ กระต่ายกับเต่าเคยได้ยินไหมทุกคน กระต่ายกับเต่าสุดท้ายแล้วเต่าชนะนะครับ ถึงเต่าจะช้า แต่ก็สามารถเอาชนะกระต่ายได้นะ นี่ได้แล้วต่อเต่าหลังตุง ปอปลาตากลม อันนี้ปลาอะไรปลากระเบนเปล่า เหมือนปลากระเบนเลยทุกคน นี่ เหมือนปลากระเบนเลย เย้ นี่ตัวสุดท้าย กุ้ง กุ้งสีส้ม เรานี่เราจะเอาไปย่าง จะเอากุ้งตัวนี้ไปย่าง นี่ทุกคน ฮ่าเรียบร้อย โอ้ล้างกระบะหน่อย กระบะเราเลอะไปหมดเลย นี่ ตักน้ำใส่ กระบะของเรา แล้วก็เอาปลาพวกนี้ใส่ไป โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคน เรียบร้อยแล้วนี่เอาน้ำใส่ไปเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย